สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจั่นอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ คุณลูกค้าเข้าใหม่นะคะ เป็น Toyota Innova นะคะ เครื่อง สองจุดแปด G ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นเบนอ่าเป็นดีเซลนะคะ คุณลูกค้าเข้าใหม่เลย สีขาวเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้านะคะ นี่ไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ นี้ได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ คุณลูกค้า ยางเดิมจากป้ายแดงนะคะ คันนี้เป็นยางใหม่เลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มือเปิดนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คิ้วกันสาดยังไม่ได้มีมานะคะคันนี้สีขาวเดิมทั้งคันนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านในกันนะคะ นี่นะคะ เป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เบาะผ้านะคะ ลายเสือดาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้า แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเล่นจอ ดี วี ดี นะคะ ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนห้าห้าหมื่นกว่ากิโลนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ราคาโดนใจนะคะ คุณลูกค้า ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ผ่อน หก ปี ถ้าคนซื้อเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ อ่า คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดนะคะ กล้องมองหลังยังไม่มีนะคะ คุณลูกค้า เป็นตัว สองจุดแปด G รองท็อปนะคะ คลายสตาร์นะคะ นี่ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม สปอยเลอร์นะคะ คันนี้สวยมากๆนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ คุณลูกค้าตั้งขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ร้านอยู่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ ร้านอยู่ติดกับวัดทรัพย์สโมสรนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาชมรถเองนะคะ สามารถแอดไลน์มาวิดีโอคอลชมรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาลูกค้าดูแบบละเอียดเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์จันมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ